จากตำนานหงอคงสู่โปรเจกต์แห่งความจริง พัฒนาเครื่องยนต์เร็วเหนือเสียง ที่จะพุ่งจากปักกิ่งไปนิวยอร์กได้ใน 2 ชั่วโมง ตั้งเป้าสำเร็จใน 3 ปี ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยี และเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตอีกหนึ่งโปรเจกต์ของจีนนะครับ โดยเป็นการพัฒนาเครื่องยนต์แรมเจ็ตจากบริษัทอวกาศในประเทศจีน ซึ่งบริษัทหลิงคงเทียนสิงเทคโนโลยี ในมณฑลเสฉวนนะครับ ก็ได้มีการประกาศความสำเร็จในการทดสอบเครื่องยนต์แรมเจ็ตรูปแบบใหม่ ในนาม Jindouyun โดยใช้รหัสจินโต้ 400 ซึ่งเป็นเครื่องบินโดยสารซูเปอร์โซนิกที่มีอัตราเร็วเหนือเสียงถึง 4 เท่า การพัฒนาเครื่องยนต์แรมเจ็ตรูปแบบนี้นะครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากเมฆวิเศษ ซึ่งคำว่า Jindouyun นะครับ ก็แปลว่าเมฆวิเศษ ที่เป็นยานพาหนะของตัวละครเอกในไซอิ๋วนะครับ นั่นก็คือเฮ่งเจียหรือซุนหงอคง โดยวรรณกรรมระดับตำนานอย่างไซอิ๋วนะครับ ซุนอูคงก็ได้เหาะเหินเดินอากาศ ด้วยความรวดเร็วและว่องไวดังขี่เมฆ ทางหลิงคงเทียนสิงเทคโนโลยี จึงพัฒนาเครื่องยนต์จินโตหวิน เพื่อเป็นต้นแบบในการสร้างเครื่องบินโดยสารความเร็วเหนือเสียง ที่จะสามารถข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกจากปักกิ่งถึงนิวยอร์กได้ในเวลาเพียง 2 ชั่วโมง จากปกตินะครับที่ใช้เวลา 13-16 ชั่วโมง โดยแผนการพัฒนาจินโต้ 400 นะครับของบริษัทหลิงคงเทียนสิงได้มีการกำหนดเป้าหมายว่าเที่ยวบินแรกของเครื่องบินโดยสารซูเปอร์โซนิกนี้ จะใช้งานได้จริงในปี 2027 ซึ่งตอนนี้นะครับมีการทดสอบให้แสดงเห็นถึงศักยภาพของเครื่องยนต์ที่ทำความเร็วสูงถึง 5,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี้ โดยสามารถทำความเร็วเหนือเสียงถึง 4 เท่า และสามารถทำการบินในระดับความสูงมากกว่า 65,600 ฟุต โดยใช้จุดเด่นด้านเทคโนโลยีการเผาไหม้แบบ Detonation ซึ่งต่างจากเครื่องยนต์ไอพ่นทั่วไป โดยเครื่องยนต์รูปแบบนี้นะครับจะใช้คลื่นกระแทกจากการเผาไหม้เพื่อสร้างแรงขับ ช่วยลดความซับซ้อนของโครงสร้างเครื่องยนต์ จากการที่ไม่ต้องใช้ส่วนประกอบอย่างคอมเพรสเซอร์หรือใบพัดกังหัน นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในด้านอัตราส่วนของแรงขับต่อน้ำหนัก และช่วยลดต้นทุนในการผลิต แต่จะว่าไปแล้วนะครับ คลิปต่างๆ รวมถึงภาพต่างๆนะครับ ที่ทางสื่อนำมาเผยแพร่ ก็มีแต่ช่วงที่เครื่องบินเจ็ตรุ่นนี้บินขึ้นหรือทะยานขึ้นสู่ฟ้านะครับ ยังไม่มีภาพว่าเครื่องบินหรือว่าเครื่องยนต์เหล่านี้ ลงจอดยังไง เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game has changed.
Change the world เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed We're on the NEOTECH_THAILAND.